อะไร ข้าเพียงต้องการแค่มณีเจ็ดแสงเท่านั้นที่จะทำให้ข้ายิ่งใหญ่
เอาสิ ถ้าเจ้าอยากจะลองดี ลูกของเจ้าก็ต้องตายเหมือนกัน
อุปปากเลยพญาครุฑ เก็บฟันปลอมไว้กินข้าวเถอะ
บูลลี่ฟันปลอมข้าหรือ ได้ ถ้าเช่นนั้น เรามาดวลกันตัวต่อตัว
แน่ใจเหรอพญาครุฑ
ก็ลองกันหน่อย
ได้
เด็กๆอยากเห็นศึกครั้งนี้ไหม ถ้าอยากเห็นกรี๊ดดังๆ กำลังใจของข้าล้วนๆของเจ้ามีไหม
งั้น ข้าขอกำลังใจให้ท้าวพันตาหน่อย
ไม่รอด มา
มันไม่
อย่าเสียเวลาดีกว่าเจอพลังของพญาครุฑ เฮ้ย
กระจอกยังเจ้า จะมาต่อกรกับข้าได้อย่างนั้น
เจ้ามีไหมล่ะพลังของเจ้า
งั้นเจอพลังดูดวิญญาณของข้าสักหน่อย
มา พลังของเจ้ามันจิ๊บจอยตัดชึบนี่หาย กระจอกกลับมาด้วย หัว โอ้รับได้ด้วย
เดี๋ยวเจออีกดอก
มา ท้าวพันตา เจ้าโดนมากี่ศพแล้ว
โดนมาหลายศพแล้วทำไม
เหม็นมากๆ
หมูลี่ข้า
เดี๋ยวฟันปลอมข้าหลุดจะเป็นยังไง มาสิ มีอะไรอีกไหม แต่เดี๋ยว ก่อนอื่น ข้าอยากให้เจ้าสอนวิชาอะไรอย่างหนึ่ง
วิชาอะไร
นี่ วิชาดูดซับเนี่ยเจ้าได้แต่ใครมาวะ เจ๊คนนั้นอยู่ตรงไหน พอจะโอ้โหเจ๊จ๋า เจ๊สวยมาก ทองคำที่แขนเนี่ย
เดี๋ยว เจ้าอยากได้วิชาดูดซับเจ้าต้องมาเรียนกับข้า
เดี๋ยวแป๊บนึงคุยกับแม่ยกแป๊บ
เชิญ
แม่ยกจ๋า สร้อยที่แขนเนี่ยถอดมาได้ไหมจ๊ะ ยังไม่ได้ชุบเลยเจ๊ของปลอม เจ๊ของปลอม มาต่อ
อย่ามาว่านะเดี๋ยวเจ้าเจอดี
มาดิ
โอ้ยเอ็งชอบเล่นข้างหลังใช่ไหมเนี่ย ไอ้ปล่อยด้วย
พันตา
โอ้ย
ล้ำลึกไหมล่ะล้ำลึกไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โดดมาเลยโดดมา เมื่อไหร่ลูกน้องเจ้าจะมาวะ
เฮ้ย ลูกน้องข้าหายไปไหนหมดนี่ เฮ้ย เฮ้ยขน
เฮ้ยขนข้า
ไอ้นกกระจอกแค่นี้ขนก็ร่วงแล้วเหรอวะ
ขนของข้ามันก็ร่วงโรยตามกาลเวลา แต่ถ้าขนนี้ไปอยู่ที่แม่ยกเมื่อไหร่ทองคำจะมาหาข้าทันที
เฮ้ย
มันแน่ ขนเจ้าอะ
ไม่ได้ผลหรอก
ข้าพูดหลายรอบแล้ว จนฟันปลอมจะหลุดอยู่แล้วทองยังไม่หลุดออกมาอีก
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เจ้าดูพลังเรียกทรัพย์ของข้า
ฮะ
มาอีกช่อแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ทำไมข้าถึงไม่มี โลกนี้มันโหดร้ายกับข้า นี่
เสด็จพ่อ
พวกท่านทุกคนยังไม่สำนึกอีก มีไหม
นี่ เป็นยังไง ลูกข้าก็ได้
เสด็จพ่อแบ่งกับลูกก็ได้นะ
โอ้เวทนา เวทนาข้ามาก
คนละ100 200ก็ไม่เป็นไรนะเพคะ
เอาเก็บไว้ค่าแท็กซี่เถอะลูก
อ๋อได้เพคะ
อ่ะ
เป็นยังไง
ท่านท้าวพันตาเฮ้ย
ตอนแรกข้าว่าจะเอาเด็กๆที่ดื้อ ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ แต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว
ว่าไงกาลาล่า
สอนวิชาตูดให้ข้าหน่อย
เฮ้ย
เอาอีกคนแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวก่อนไดอะล็อกที่ซ้อมไว้ไม่ใช่แบบนี้
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เพราะว่าอะไร
เรามาดวลกันดีกว่า
โอ้มาเลย
พญาครุฑ เฮ้ย เจ้าทรยศข้าแล้วกาลาล่า
เจ้านั่นแหละทรยศเราสาบานต่อหน้านายท่านของพวกเราเอาไว้
ดูดมันเลยท้าวพันตาดูดมันเลย
ไม่ต้องพูดมากกาลาล่าข้าจะจัดการเจ้าเอง
เข้าไป อยู่นานๆอยู่นานๆจะได้รู้สึกเหมือนข้า
จะบอกว่า
อยู่นาน
ข้าแพ้คนหน้าตาดีและมีเสน่ห์
ๆอย่าเก็บมันไว้เลยท้าวพันตากระทืบมัน
ใจเย็นใจเย็นพ่อ
ลูกห้ามพ่อแล้วลูก
หยุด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 นะเพคะ
หยุดหยุดหยุดก็ได้ เหนื่อยจะไม่ไหวอยู่แล้ว
stop เพคะ หยุด
ทำไมเสด็จพ่อต้อง
ข้าไม่ห้ามนะ
ทำไมเสด็จพ่อต้องลงไม้ลงมือกับกาลาล่าล่ะเพคะเขาอายุมากแล้วนะเพคะ
เขาแก่งอมแล้วใช่ไหมลูก
ใช่เพคะ
หนวดเขาก็ขาวแล้ว
หม่อมฉันสงสารมากเลยเพคะ อย่าทำแบบนี้อีกนะเพคะ
ได้เลย เด็กๆอยากให้ข้าทิ้งไหม ฆ่าเลยเขาบอกว่าฆ่าเลย
เด็กๆบอกให้ฆ่าเจ้าเลยเอาว่าไงดีกาลาละ
จริงเหรอ
จริง
ไม่จริงมั้ง
ถามเด็กๆดู
น้องๆอยากให้ฆ่าลุงไหม
เอาเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยถ้าอยากให้ฆ่าลุง ไปเลยลุงลงไปเลยลุงลงไปเลยลุงไปแล้วนะฮะ
ไปแล้วลุงไปแล้วงอนแล้ว
โอเค
ลุงงอนแล้วเรียบร้อย
เป็นไงเด็กๆสนุกไหมครับ อยากสนุกมากกว่านี้ไหม อยากได้ของไหม เสียงดังๆได้ไหม อีกทีได้ไหม มาพี่จ้าขึ้นมาแจกของน้องๆเล
มาเลยครับเด็กๆใครอยากได้ของมาหน้าเวทีเลยครับผม
ย มาหน้าเวทีได้เลยนะครับ
ขอ